สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ วันนี้แมนมีที่ดินติดถนนเส้นหลักราคาถูก เป็นถนน4เลนหมายเลข 205 สุรนารายณ์มานำเสนอครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจกำลังมองหาที่ดินทำเล เปิดธุรกิจเปิดกิจการต่างๆนะครับ รับชมที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ และตรงบริเวณนี้ครับแมนได้ยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วครับสำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราชนัมเบอร์ 548 นะครับขายที่ดินติดถนนเส้นหลักราคาถูกกว่าท้องที่ทำเลเหมาะสำหรับเปิดธุรกิจเปิดกิจการต่างๆ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 7 ไร่ 17 ตารางวาครับเจ้าของที่ดินได้ร้องขายในราคา 6,500,000 บาทยกแปลงครับสำหรับราคานี้เจ้าของที่ได้ออกค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ทั้งหมดนะครับถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจอยากมาชมที่ดินมาชมแล้วถูกใจ อยากติดต่อสอบถามเจ้าของที่อยากโทรต่อรองกับเจ้าของที่โดยตรงแมนก็สามารถให้ต่อรองกับเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยครับ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับจะเป็นถนนสี่เลนหมายเลข 205 ที่วิ่งเข้าตัวเมืองนครราชสีมาและวิ่งไปจังหวัดชัยภูมินะครับผม และที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าวิ่งออกไปทางจังหวัดชัยภูมินะครับก็จะเจอสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ใกล้ที่ดินเพียงแค่ 4 กิโลเมตรครับสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ครับจะเป็นตำบลโคกสวายนะครับเป็นจุดศูนย์รวมของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะมีโลตัสมี CJ มีปั๊มน้ำมันมีเซเว่นนะครับแล้วก็เป็นแหล่งชุมชนใหญ่อีกแหล่งชุมชนหนึ่งเลยครับ แต่ถ้าว่าจะวิ่งเข้าในตัวเมืองโคราชนะครับก็จะเป็นตัวอำเภอโนนไทยนะครับประมาณอีกแค่ 4 กิโลเมตรครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างความเจริญของ 2 จุดเลยนะครับผมสามารถมาเปิดธุรกิจเปิดกิจการต่างๆได้ครับถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นที่นาต่ำกว่าถนนประมาณเพียงแค่ 1 เมตรครับ และสำหรับราคาเหมาถมดิน 7 ไร่นะครับแมนได้ไปสอบถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับ7 ไร่เหมาถมดินสูง 1 เมตร ราคายกแปลง 1 ล้านบาทนะครับเหมาถมดิน 1 ล้านบาทครับผม และที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับทิศเหนือกว้าง 203 เมตร ทิศใต้กว้าง 236 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 50 เมตรติดถนน ทิศตะวันตกกว้าง 49 เมตรครับระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 182 เมตรครับผม และตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นจุดศูนย์รวมขาเข้าตัวเมืองโคราชนะครับ บริเวณนี้จะเป็นตัวอำเภอโนนไทยครับ จะห่างจากที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ 4 กิโลเมตรครับ ตรงนี้ก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับ จะมีโลตัสใหญ่ โรงพยาบาล โรงเรียน สถานที่ราชการ หรือว่าปั๊มน้ำมันต่างๆครับ ธนาคารต่างๆ กรมที่ดินก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณเพียงแค่ 4 กิโลเมตรครับ เห็นไหมครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับเปิดธุรกิจมากๆเลย เพราะว่าจะอยู่กึ่งกลางของระหว่างความเจริญ แล้วก็อีกนิดเดียวก็จะถึงตัวเมืองโคราชแล้วครับ สำหรับตัวเมืองโคราชก็จะห่างเพียงแค่ 28 กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร 265 กิโลเมตรนะครับ ที่ตั้งที่ดินบ้านดอนแต้ว ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับวันนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ